สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่กุ้งอยู่ที่ Kyoto Station นะคะ ก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่า Kyoto Station มีร้านขนมเยอะแยะเลยนะคะ ร้านอาหารก็อร่อยนะคะ และราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่กุ้งจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ พาไปเดินเที่ยวที่ Kyoto Station นะคะ หลังจากนั้นก็จะพาขึ้นไปชมวิวที่เกียวโตทาวเวอร์ด้วยนะคะ ว่าบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปพร้อมๆกับพี่กุ้งเลยค่ะ และอีกสำคัญจะพาไปซื้อของฝากที่ร้านเกียวโตของฝากด้วยนะคะ ว่าของฝากเกียวโตเนี่ยที่เขารวมมาทั้งหมดเนี่ยว่าอยู่ร้านเนี่ยว่ามีอะไรน่าซื้อบ้าง เพื่อนๆสงสัยว่าแล้วตรงเนี้ยค่ะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงหน้าสถานี Kyoto Station เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเดินเข้าตึก Kyoto Station เราจะเห็นป้าย Porta Dining นะคะ เราลงมาชั้นใต้ดินเลยค่ะ เราจะเจอแหล่งรวมร้านอาหาร ร้านช้อปปิ้ง ร้านคาเฟ่ ร้านของฝากเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็คืออยู่ได้ทั้งวันนะคะ อยู่ตรงชั้นใต้ดินเนี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่กุ้งจะไปทาน พาเพื่อนๆไปทานร้านปลานะคะ ชื่อฮิโมโนะเทระสึนะคะ ซึ่งร้านนี้ปลาอร่อยมากนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่มาก แล้วราคาไม่แพงด้วยค่ะ ร้านอาหารที่อยู่ชั้นใต้ดิน ไปพร้อมกับพี่กุ้งเลยค่ะ
ร้านนี้คนก็เยอะ ร้านนี้มีอะไรกินบ้าง อ๋อ เป็นข้าวหน้าต่างๆนะคะ ขอบอกว่า ใต้ดินสถานีรถไฟใต้ดินเกียวโตนี่คือแบบ ชั้นใต้ดินอะนะคะ มีแต่อาหารอร่อยอร่อยนะคะ อือฮึร้านนี้ก็น่ากินคนเยอะเชีย แต่เราชอบปลา แล้วก็จะมีร้านอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ ดูร้านนี้สิ อะไรเอ่ย อันนี้ซูชิ นี่ร้านซูชิ ร้านนี้เปิดใหม่นะคะ ไม่เคยเห็น โอ้ยมีปูด้วย โห น่ากินมากเลยค่ะ คิวยาวนิดนึง ร้านกาแฟก็มีนะคะ ร้านขนมก็มี ร้านของฝาก ร้านไอติม ร้านเสื้อผ้ารองเท้า คืออยู่ใต้ดินนี้ก็คือครบทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ สตาร์บัคร้านนี้คนเยอะมาก สตาร์บัคคนเยอะมาก ร้านไอติมไปดูร้านไอติมหน่อยสิ ร้านนี้มีทั้งไอติม มีทั้งกิมจิ มีทั้งของฝากขนมแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ร้านดังๆคัดมาหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูร้านนี้กันเนาะ ขอทานข้าวเสร็จก่อน เราจะพามาช้อปปิ้งขนมของฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ เดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จก่อน ร้านปลาของเราอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ ไปจ้ะ ไปทานข้าวกัน น้ำหมดแหละ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำก่อนนะคะ บริการตัวเองนะคะร้านนี้ แล้วก็กดน้ำแค่นั้นนะคะ ก็รอ จะมีน้ำให้เลือกนะคะ มี coffee ด้วย มี green tea แล้วก็อันนี้แบบผสมข้าว green tea ผสมข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ มีให้เลือกร้อนและเย็นนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็เลือกเอานะคะ จะมีหมายเส้นนะ water ก็มีนะ water เฉยๆก็มี ได้แล้วถ้วยชามอะไรก็หยิบเองนะคะ กาแฟร้อนก็มีนะคะ แล้วก็มีชาร้อน ถ้าชาร้อนก็ใช้แก้วแบบนี้นะคะ อย่าใช้แก้วพลาสติกนะคะ โอเค ตะเกียบ น้ำตาล เขาเรียกอะไรนะคะ ครีมเทียมทุกอย่างเลยนะคะ ไปค่ะ เราก็ได้แล้ว แล้วก็ไปนั่งปลามีให้เลือก 1 2 3 4 5 6 7 7 ชนิดนะคะ โน 1ที่ขายดีที่สุด มาแล้วนะคะ ดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างก็มีเครื่องเคียงนะคะ โอเค แล้วก็มีซุปมิโซะให้นะคะ ก็มีมะนาวเลมอนไม่ใช่มะนาวเป็นเลมอนนะคะ ให้ด้วยมีข้าวแล้วก็มีซุปเอ้ยมีกาสำหรับใส่ชาเขียวร้อนนะคะ ไว้ทานเป็นข้าวต้มตอนท้าย ค่ะเรามาทานกันเลยนะคะ เราอยู่ที่ร้านของฝากนะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟเกียวโตนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรบ้างไปเลยค่ะ เป็นอะไรคะตอนนี้ อ๋อ วาราบินี่
日持ちどれぐらいしますか？あ、27ですね。
หมดอายุอ่ะ
ん
อันนี้
27。
ว้าเร็วๆเนาะ
うん。うん。
แต่ว่า
まあね。
25หมดเร็วไปนะ
25。
25
うん。
หมดเร็วไป ลิงหมดเร็วอ่ะ คาวาอี้มากเลยค่ะ756 เยน ซื้อไม่ตะกร้าไม่มีหรอไม่มีตะกร้าอ่ะเอา นี้นะคะ cinnamon กับชาเขียวของอุจินะคะ อันนี้ของโยชิ ซื้อร้านนี้นะจ๊ะแต่ลิงเอาวันมออันนี้ก็เป็น cinnamon อันนี้อร่อยนะคะ อยู่ที่ 421 เยนนะคะ อันนี้อยู่ที่ 1,036 เยนนะจ๊ะ สองรสเลยนะ อันนี้เป็นแบบกล่องเล็ก กล่องเล็กอยู่ที่ 648 เยน อันนี้เป็นแบบผสมชาเขียวกับ cinnamon นะคะ หรือว่าถ้าเป็น cinnamon ล้วนๆ หรือว่าเป็น milk ก็ได้ อันนี้ชีสนัท นะคะ แล้วก็ โช แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ 14 ชิ้น 800 เยน อันเล็กก็ 400 เยน 7 ชิ้น อันนี้ก็เป็น milk กับมัทฉะนะคะ 8 ชิ้น 1,300แต่ถ้า เขาเรียกอะไรนะคะ โอ้ยมีช็อกโกแลตด้วย ก็ ชิโอ ね。すみません。これはเรียบร้อยค่ะ ขนมของฝาก มาดูร้านนี้กันนะคะ แน่นอนเราก็รู้อยู่แล้วว่าที่เกียวโตก็จะมีชื่อในเรื่องของชาเขียวนะคะ เรามาดูผลิตภัณฑ์ของชาเขียวกัน นะคะ ชาเขียวอร่อยชาเขียวดีก็ต้องที่เกียวโตนะคะ อันนี้เป็น มัทฉะ มัทฉะ แล้วก็ butter นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะเค้กเนยกับเค้กมัทฉะนะคะ mix กันอยู่ในก้อนเดียวกันแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 2,268 เยน นะคะ กล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ 2,228 เยน ถ้ากล่องกลางลงมานิดนึงก็ 1,728 เยนนะคะ อันนี้กี่ชิ้น อันนี้ 12 ชิ้น อันนี้ 8 ชิ้น อันนี้ 5 ชิ้น อันนี้ 4 ชิ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ กล่องน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับเป็นของฝากนะคะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ น่ากินมาก เป็นเค้กนุ่มๆอะนะคะ ครึ่งหนึ่งเป็นชาเขียว ครึ่งหนึ่งเป็น butter นะคะ เป็นเนย นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ส่วน คุกกี้ก็มีนะคะ 10 ชิ้นอยู่ที่ 1,944 เยน ถ้า 6 ชิ้นอยู่ที่ 1,188 เยน นี่ไงเขาบอกว่า only available in Kyoto เฉพาะ Kyoto เท่านั้นนะคะ อือฮึ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำชาสุกิรินะคะ ก็จะมีแบบเป็นชงนะคะ ถ้าเป็นลาเต้เนาะ อันแรกลาเต้ มี 5 อัน 702 เยน อันนี้เป็นมัทฉะเฉยๆเนาะ darling 5 อันเหมือนกัน 702 เยน ราคาเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นโอจิชะ 5 ซอง อันนี้ล่ะคะเป็นอะไรคะ darling
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต and green tea เหรอ mix กันนะคะ เป็นแบบชงนะเพื่อนๆ หรือถ้าเป็นใครอ่ะชอบชาเขียวล้วนๆของอุจิก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้หวาน อันนี้ไม่หวาน original นะคะ ที่ 80 กรัม อันนี้จะแพงกว่านะคะ original 80 กรัม เพราะจริงราคาเท่ากันแต่จำนวนกรัมไม่เหมือนกันนะคะ ขนมล่ะ ขนม คุกกี้นะคะ อันนี้อยู่ที่กี่ชิ้นนะคะ darling 5 ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ 5 ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้อยู่ที่ 626 เยนนะคะ แต่ถ้าเป็นช็อกโก 5 อัน แล้วก็ green tea 5 อันอยู่ที่ 1252 เยนนะคะ อันนี้ล่ะคะวาราบิโมจิยัตสึไหนอ่านชื่อว่าอะไรนะ ยายัตสึฮาชิ green tea อันนี้ก็อร่อยนะคะ ยาสึฮาชิ green tea กินกับน้ำชาแบบนี้นะจ๊ะ อยู่ที่ ถ้าเป็น green tea ล้วนๆอยู่ที่ 864 เยนนะคะ อันนี้ไส้ถั่วแดงจะอยู่ที่ 799 เยนนะจ๊ะ กล่องมันเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็เหมาะกับเป็นของฝากนะคะ นี่อยู่ที่ 1,501 เยนอันนี้เป็นเค้กชาเขียว อยู่ที่ 1188 เยน มี 8 ชิ้นนะคะ นี่มีชื่อนะคะ ต้องซื้อไปฝากนะคะ อันนี้ก็คาวาอิเนะเป็นแบบนี้เลยนะคะ 896 เยนค่ะ เดี๋ยวซื้อผักดองก่อนนะคะ อันนี้ซื้ออะไรบ้างคะ โอ้ย ดูสิ ก็จะมีตะกร้าให้ใส่แบบนี้นะคะ เขาได้หัวไชเท้า อันนี้เราจะซื้อกลับไทยแลนด์นะคะ อันนี้มีเทโตะด้วย これอันนี้เนี่ย เขาให้ชิมด้วยนะคะ หวานหวานเปรี้ยวๆ เค็มไปนะ มีอุเมะแบบ หมดเดือน3ปีหน้า อร่อย ซื้อห่อแบบนี้ก็น่ารักนะคะ ไปเป็นของฝาก ร้านนี้นะคะ อร่อยมาก จ่ายตังค์กันค่ะ
よろしくお願いします。
แล้วจัดเป็นเซตแบบนี้ก็มีนะคะ
はい。本日もちょっと売り切れちゃったんですけどね。
น่ารักมากเลยค่ะ อยู่ที่972 เยน
全部で5292円ですね。一旦お包み全部ご一緒にこちらさせてもらっても大丈夫です。
はい、いいです。
これだけ別にさせてもらって。
ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะห่อให้แบบนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ ใช้เป็นกระดาษนะจ๊ะ
すいませんね。タッチで一括いいですか？
うん。
はい。では、こちらが、5292、5292円を一括で頂戴させていただきますね。今おかかりしたも
อันนี้ซื้อผักดองไป
っていいです。
5,292 เยนนะคะ
小分けの袋と一緒に入れといてもらっても。
小分け2枚と、お渡しに。
เราจะขึ้นไปที่ข้างบนเกียวโตทาวเวอร์กันนะคะ ไปดูบรรยากาศ ของ รอบๆเมืองเกียวโตบนเกียวโตทาวเวอร์กันค่ะ ไปค่ะ มาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ คนละ 900 เยนนะคะ 2 คนก็ 1,800 เยนนะคะ ก็ซื้อที่ machine ตรงนี้นะคะ อาลิงมีกล้องด้วยนะคะ ดูไหม ตอนนี้เราอยู่ชั้น ชมเมืองนะคะ ชั้น 16 นะคะ มองเห็นอะไรไหมเอ่ย ก็เป็นวิวของเมือง เกียวโตรอบๆ 360 องศานะคะ
Pero
อ่า เขาก็จะมีกล้องให้ส่อง ทางไกลด้วยนะคะ โอ้สวยจังเลยค่ะ